พามาชมพัดลมเทอร์โบเจ็ตราคาถูกกันนะครับ อ่า เปิดออกมาเราก็จะเจอมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านนะครับ ไม่ใช่แบบไร้แปรงถ่านที่เรียกว่า brushless นะครับ โอเค ดูสเปคมอเตอร์กัน สเปคมอเตอร์นะครับ ห้าห้าศูนย์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ดี ซี น่าจะเป็นขนาด ห้าห้าศูนย์ แล้วก็แรงดัน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเปลืองแปรงถ่านมากๆเลยนะครับ แต่ว่าให้แปรงถ่านมาหนาอยู่นะ นี่นะ ต่อไปเป็นส่วนของสวิตช์ เป็น limit switch ธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับ ขั้ว น่าจะเป็นขั้วอ่า เอ็ม ที หรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ระยะห่างมันเนี่ย ประมาณ สี่เซนติเมตร แต่ว่ามันก็แรงนะ อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไฟเข้าตรงแล้วกด นี่แรงมาก ส่วนใบพัดเป็นใบพัดพลาสติก ผมใช้แป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับผมต้องหาใบพัดที่มันเป็นเหล็กมาให้ แต่ว่าแรงก็ใช้ดีอยู่ยังพอใช้ได้อยู่ ส่วนที่แพงไม่ใช่แพงเพราะตัวเครื่อง แต่เป็นแพงเพราะแบต แล้วก็ผมบอกไว้เลยนะครับ ตัวเนี้ยมันกินกระแสเป็น สิบ แอมป์เลยนะครับ ถ้าไฟสูงๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์เนี่ย ซึ่งแบตเตอรี่ที่มันมากับตัวมันเนี่ย มันกระจายกระแสไม่พอ แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่มันร้อนแล้วก็พังที่สุด ถ้าอยากจะใช้ทนๆเนี่ยต้องซื้อแบตเตอรี่แยกแล้วก็แบตเตอรี่ที่มันดีในมาตรฐานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้เลยครับผม สวัสดีครับ